อ่า ก่อนอื่นเปิด Steam ขึ้นมา แล้วก็โหลดซะพิมพ์ไปซะว่า Wakaru นั่นนะ
อืม
<laughs> นี่แหละ Wakaru พิมพ์ไปเลยเจ้าค่ะ พิมพ์ไปเลย Wakaru อายุ
โอ้นายโย
Wakaru
โอ้โหนายโย
โอโค
ไม่นะ
ไดโย โอเค มาละ เห็นไหมนี่ Wakaru นะเวอร์ชัน beta โหลดฟรีค่ะ ตามไปเลย เอ๊ะทำไมเป็นเขิน เมื่อโหลดเมื่อโหลดมาแล้วนะ ก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
เปิดขึ้นมา
เกิดขึ้นมา
เปิดขึ้นมา กด กดตรงนี้เลย ถ้ากดตรงนี้มันจะไปเข้าเว็บ มันจะไปเข้าเว็บ Official ของ Wakaru แต่แต่ถ้าเข้าไปมันจะไปเข้าอีกเว็บหนึ่ง มันจะไปเข้าเว็บนี้อ่ะ อืม มันจะไม่ใช่ Wakaru มันมันเป็น Wakaru แหละ domain name เป็น Wakaru แต่มันเข้าไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร เป็นที่เราคนเดียวหรือเปล่านะ หรือคนอื่นเป็นด้วยไม่รู้นะ คุณก็กด config ไปเลย
ออกเข้ามา
กด config เสร็จคุณก็เลือกอวตารแต่มันจะมีให้ตัวเดียวอันตอนแรกอ่ะจะมีให้แค่ตัวเดียวตัวนี้ คือตัวนี้ตัวเดียว
อืมตอนแรกมีตัวเดียวคือตอนนั้นอะ
อ่า
โอคาโน
อ่าอันนี้เดี๋ยวเราค่อยคุย วิธีทำ
อันนี้แอลิเซีย
เออวิธีประกอบเอ้ยไม่ใช่อะไรอะไร วิธี import เข้า แต่เรารู้แค่วิธี เอฟ บี เอ็กซ์ นะ ถ้าคุณอยากดูอีกก็ไปหาเอาเอง แล้วก็เปิด Unity ขึ้นมา เวอร์ชันต้องเป็นเวอร์ชันสองพันสิบแปด ขึ้นไป สองพันสิบแปด บวกบวก สองพันสิบเจ็ด ใช้ไม่ได้นะ อย่า สองพันสิบแปด plus เปิดขึ้นมา ให้กด Open นะ ให้กดคำว่า Open แล้วก็ไปที่ ไปที่ที่อยู่ของเกม ไปไปที่ที่อยู่ของ Wakaru ที่คุณโหลดไว้อะเข้าใจอารมณ์มะก็แบบ
เปิด
Steam Library ของคุณอะอยู่ตรงไหนอะ
เปิดเปิดใน
เปิดโฟลเดอร์มัน
เปิดใน เปิดใน Steam รู้สึกขวาที่ตัวนี้แล้วก็ไป
ใช่ ปั๊บ เข้า Common
คุณสมบัติ
Wakaru เสร็จ แล้วไปที่ โปรเจกต์เห็นคำว่าโปรเจกต์ไหมมันจะมีคำว่าโปรเจกต์กดเข้าไปกดคลิกคลิกที่
คุณสมบัติ
Unity Project แล้วก็กด Set Folder พอกด Set เสร็จมันก็จะมาเป็นตัวนี้เข้าไปเลย
ยังไงวะ
ทีนี้เราก็ไปหาโมเดล พี เอ็ม เอ็กซ์ ของเราที่เราจะใช้หา โอเค มาใส่มาแล้ว อ่าเมื่อใส่มาแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้ ให้กดไปที่ตัวที่เป็นรูป Unity นะ นะเจ้าค่ะ แล้วก็ติ๊กหมดเลยสามอัน ติ๊ก ติ๊ก กด again กด process รอ รอจนตรงนี้ จนตรงนี้เสร็จ
เนี่ยใช่
อ่า อันนี้ตัวเก่าหายไปก่อน โอเค แล้วเราก็จะได้ตัวนี้มา เอาไว้ตรงนี้ ถ้าใคร selection ตรงเนี้ย มันไม่เป็นศูนย์ศูนย์นะ ปรับให้เป็นศูนย์ศูนย์ด้วยนะ โอเค แล้วก็เช็คดูว่า อวตารเราโอเคดีหรือเปล่า กด อย่าลืมกด select แล้วก็ไปที่ลิกินะ เปลี่ยนเป็น humanoid ทำเหมือนตอนคุณทำมูไอ้ไอ้นี่แหละ ทำเหมือนตอนคุณทำ พวก อวตารใน VRChat แหละ มันจะเหมือนกัน กดเซฟ ดูว่าอะไรหาย ก็ดูตัวนี้หาย อ่า ถ้า ถ้ากระดูกเป็น ถ้า ถ้ามันเป็นสีแดงอ่ะ ไม่ต้องถามเรานะ เราไม่รู้ เราไม่รู้จริงๆ อันนี้เราไม่รู้จริงๆ โอเค ถ้ามันเป็นอย่างนี้ โอเค แล้วกด done ไป ตรงนี้คือไม่มีอะไร ปกติ ไอ้โมเดลพวกเนี้ย มันจะมีปัญหา คือกระดูก chest มันหาย แต่ตรงนี้ไม่มีปัญหา ก็ปิดปาก ไม่มีอะไรแล้ว อ่า ถ้าสำหรับคนที่อยากเปลี่ยน shader นี่ เปลี่ยนตรงนี้ มันจะ มันจะ create อันนี้มาให้ Photo Material คุณก็มาเปลี่ยน shader ในนี้เอา ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นอันไหน
โอ้โห
อือฮึดึงดึง พอเสร็จแล้วใช่ไหม คุณก็มาตรงนี้ ไปที่โฟลเดอร์ของโมเดล กดคลิกขวา แล้วก็ process process เอฟ บี เอ็กซ์ to asset นั่นแหละ ปรับ แล้วมันจะมีตัวนี้ขึ้นมา พวกคุณก็กด next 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 แล้วก็รอ รอหน่อย คอมใครเร็วก็เร็วไป คอมใครกากก็ช้าหน่อย ไม่ได้ว่านะ โอเค เสร็จแล้ว finish แล้วก็มาดูตรงหน้า asset ว่ามันมีตัวขึ้นมาหรือยัง โอเค ถ้ามีตัวอย่างนี้ขึ้นมาแปลว่าผ่านแล้ว โอเคนะ แล้วก็ออก Unity เลย กาออกเลย กด save ด้วย อย่าลืมกด save นะ เข้าใจไหม แล้วก็ไปที่ไปที่เดิมก็คือที่ที่เราเก็บไฟล์เกมไว้ ไฟล์เกมที่นี่หมายถึงว่าไฟล์ Wakaru นะ ที่เราเก็บ Wakaru ไว้อะเก็บไว้ที่ไหน เราเก็บไว้ที่ E ขอบคุณหนึ่งไลค์ค่ะ เก็บไว้ที่ E ก็ไปที่มันคาวาคารุแล้วก็ไปที่โปรเจกต์เหมือนเดิม เข้าไป รอบนี้เข้าไปในโปรเจกต์เอ Unity Project นะ แล้วก็มันจะอยู่ที่ Asset ตรงเนี้ย Bundle ป่ะ อ่านยังไงสักอย่างเข้าไป Windows แล้วก็ดูว่าอันไหนที่เราทำมาเมื่อกี้ มันจะมีสองอันนะ คุณเข้าไปเลยสองอัน ก็ Ctrl C ปั๊บ แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวมานะ
back back ไปที่ Wakaru แล้วก็ไปที่โมเดล แล้วก็ไปที่ Windows แล้วก็วาง กดวาง เสร็จแล้ว ขั้นตอนการ import แค่นี้จบ ปิดไป เปิด Wakaru ขึ้นมา
จบแล้ว
ดูไหมขึ้นไหมลุ้นกันขึ้นด้วยเฮ้ขึ้นแล้วกด start ปิดกล้องแป๊บใจเย็นใจเย็นโอเคก็ประมาณนี้
จำมันอย่าง
กลับมาแล้วเหรอ
ว่าไง
เป็นยังไง
thank you สิบห้าดาวฮันตัว
ว่าตัว
มาดูสิตัวนี้ได้ป่ะ
อ้าย
เฮ้ยตัวนี้ขยับปากได้อะไรกันนี่
ใช้ตัวนี้ไปซะใช้ตัวนี้ไปซะ
ขยับปากได้เงี้ยเลย
ใช้ตัวนี้ไปซะ
อ่าตัวนี้ขยับปากได้อะไรกันนี่อ้าครบเลยสวยด้วยอ้า
ใช้ใช้ตัวนี้ไปซะ
อ่ายิ้มไม่หุบแล้ว
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวว่าตัวตัวก่อนหน้านี้มันขยับได้แต่คิ้วนี่
เออคิวกับตา
ได้ตัวนั้นขยับตาได้คิ้วได้หัวได้ไงเอ้ยวิธีซูมนะกดอ่าไอตรงหกปุ่มอ่ะหกปุ่มอ่ะเข้าใจหกปุ่มอ่ะหกปุ่มที่มีคำว่า home delete ไอ up down อ่ะอันนั้นแหละซูมเข้าไปเห็นไหม
เพจอัพเพจดาว
นะ
ขอบคุณ
ก็จะอย่างนี้แหละเฮ้ยโอ้ตัวนี้ขยับปากได้โอ้ได้อวตารเมนใหม่แล้วหนูเออ
no
มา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 เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น green screen ก็เอาหนึ่งปิดก่อนก่อนอ่ากดตรงนี้เปลี่ยน green screen โอเคไหม
มีคน
โอเคนะ
มีคนเยอะนะ
จบนะ จบทุกคนคงไม่มีใครถามว่าอะไรอีกนะกล้องก็ซื้อเอาโอเค
มันมัน
เสร็จแล้วก็วิธีใส่ โอ บี เอส ก็คงรู้กันอยู่แล้วมั้งก็ไม่ต้องบอกเนาะถ้าบอกก็เดี๋ยว
ก็แค่แอด แอดตัวนั้นเลย